เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในเกม,ม,ม Dead Control นะครับผมกับช่อง Fox Ter Channel มาต่อกันเลยครับรต่อจากพาที่แล้วกันเลย,ยไ,ไม่รู้สิ <何>私が狙われてる理由よ。このメッセージには20時に行くって書いてあるから、そうか。20時になればこのメッセージを送った。誰かが俺の泊まってた。部屋に来るはず。その人物の口から直接私を狙ってる理由を聞き出すのよ。分かった。じゃあ決まりね。もう少しここに隠れてて15分前になったらあなたが泊まっていた部屋に移動しましょう。あ,<ー>あ,あ。 สองคนนีเริ่มมือกันแล้วแต่ผมคิดว่านางเอกก็คงแบบยังไม่ยังไม่วางใจพระเอกเ่าเล่อะ,อะนะพระเอกยังไม่ได้บอกเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่ตัวเองสามารถจำไอแ้แฟลแบ็กอะไรเงี้ย ยังไม่ได้บอกนางเอกเพราะยังไม่แน่ใจไงว่าเราว่าเขาเห็นภาพนั้นเขาคิดถูกหรือเปล่าอะไรอย่างงี้หนึ่งทุ่มสี่สิบห้าแล้วโอเคครับไปไปลุยกันเลยนะ ไปดูสิใครแม่งตามล่าเราวะโอโเคครับไปวิ่งไปเฮ้ยเลขห้องอะไรวะเฮ้ยชิบหายแล้วลืมเลขห้อง อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้วห้าศูนย์หนึ่งอ่าจำได้แล้วห้าศูนย์หนึ่งจำได้จำได้เมื่อกี้ขึ้นตัวเลขมาจำได้เลยโอเคก็ไปเกือบลืมโทษทีไปเล่นเกมอื่นมาเยอะเกือบลืม คระหว่างทางหวังว่าคงไม่เจอฆาตกรนะอ่าถึงแล้วถูกต้องแล้วครับเนี่ยแหละห้องพระเอกพอทุกครั้งที่พระเอกตายมันจะฉายมันจะซูมที่เลขห้องพระเอกตลอดละห้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งโอเคเอ,อะไรตายอะโอ้โอ ไม่ม so ีปืนแล้วจะเอาอะไรป้องกันตัวเนี่ยมีคนเคาะประตูรีบหลบก่อนดีกว่าไหมเอาไงเคครับที่เดิม ที่เดิมเลยครับเขียนไปพระเอกให้เรียกถามข้อมูลให้มากที่สุดเท่าที่จะท,ทำได้ตามนั้นเปิดมาถ้าเจอนางเอกอยู่กับพระเอกสองต่อสองนี่เดี๋ยวเขาเข้าใจผิดอุ้ยโอ้โหอุ้ยโอ้โหชิบหายแล้ว อย่าขยับเร็วาสียงนี้ชัดเจนเลยครับแฟนนางเอกหรือเปล่าใช่ไหมจำใช่แน่ๆนี่ใช่วะ<ก>เจ๊ เอาไงดีบอกไม่บอกเอาไงดีครับเออไม่บอกแล้วกันนะผมเป็นคนปากแข็งนี่แหละไม่ได้แข็งแค่ปากเนี่ยไม่บอกอยู่หวังเลยว่าจะได้ข้อมูลจากข้าฝันไปเถอะเอา รอลเล่นโ <laughs> มีการรอเล่นด้วยไหม,ไมใจหายใช่หรือเปล่ามาดูกันสัญญาอะไรวะ もちろん約束は守るけどけど理由を聞かせてくれないかそれくらいは教えてくれたっていいだろう。ほら俺たちは手を組んでるんだからさ分かったよ今さらやらないなんて言われても困るからねやっぱりそうだ連続殺人犯の俺と手を組んでるそして สาจิเมะา命を狙ってる理由はね彼ลว่าしนี่いたいからだよา心ってどうาうことาあาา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 เามาไม่ได้ไง

ไอ้นี่เป็นฆาตรกรนะครับโอ้โหนี่ั่นเอเล่นเนียนมากรู้เลยต้องทำอะไรต่อโอเคกลับได้แล้ว นี่ตำรวจไม่ดีครับตำรวจเลวน่าจะอัดเสียงไว้นะจะได้มีหลักฐานถองตามะเรียบร้อยโอ้ยมันเป็นเชิงวะเฮ้ยเชิงมันมีวะ ช่วยดิเอาอุ๊ยยิงเขายิงเขาท้องผมมันไหวตัวทันวะ ผมว่านี่แม่งโรคจิตเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมภาพเป็นงั้นนะเอาละสั่งหอนใจไม่ดีแล้วฆาตกรนั้นมาแน่เลย ใช่ไหมครับชัดเจนเลยบรรยากาศอย่างนี้นั่นไงเฮ้ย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 ทำไรอะ่ะเฮ้ยอย่าโอ้โหเฮ้ยทุบอีกอืโอ้โห,โโหโกระนำแฟนแบ,แแบ,บน็๊ คืออะไรวะเอาละมึงไล่ต่อไปเป็นกูแน่ง้างไม้ฟาดลงสลบไม่ก็ตายอ่ะตายสิครับรออะไรอ่ะโอเคเสร็จแล้วต้องไปเกิดใหม่ใช่ไหมกูจะเกิดไกลอยู่นะ โอเคครับเกิดไกลอยู่อ่ะนั่นไงว่าแล้วต่บทองเพิ่มมาเป็นห้าตัวยิ่งเล่นพระเอกเหมือนยิ่งรู้อ่ะ 少しではっきりするかもしれない。うん。そうだ。まずはそれを確かめるんだ。ごめん。ちょっとだけ待っててくれ。オッケー。ラウンドに、我々はブックブック南えっ、このホテルは普通じゃない。外の見えない窓。絶対に開かない入り口。そして、このホテルで起きている。 フカシキのキンシャオ。その日に行きたいわかれば。俺のみに何が起きているのかもわかるはずだ。ともにきてもらうのに、カバーとホンラーじゃこのホテルの日に行きたいときに。 ไปที่ห้อง55ถ้าไปที่ห้องเราก็ต้องไปเจอกับตำรวจคนเมื่อกี้แน่ไปห้อง524ห้องี4ถ้าไปที่ห้องนางเอกก็ต้องเจอกระเป๋านางเอกแต่กระเป๋านางเอกมันจะมีข้อมูลอะไร,รือเปล่าวะอันนี้ผมไม่แน่ใจคลังสินค้าใต้ดินไม่น่าจะมีอะไรมั้งไปแผนลูกค้าสัมพันธ์เอออัน,น,นเนี้ยผมรู้สึกเนี่ยสองข้อเนี้ย ไปห้องห้าสองสี่กับไปแผนกลูกค้าเนี่ยผมไม่แน่ผมไม่แน่ใจไงมันจะเลือกอันไหนดีแต่ชอยห้าห้าศูนย์หนึ่งกับคลังสินค้านี้ตัดทิ้งไปได้เลยลองไปแผนกลูกค้าสามพัน์ดูกันอันนี้ผมเดานนะเผื่อเราไปถามมันข้อมูลอะไรมันน่าจะตอบให้เราได้บ้างอเออไอนีอ้ออนมันจะบอกข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของโรงแรม ต้ไไอไปถามเผือ่อมันให้คำตอบเราเราได้บ้างพ,พ่อยพาทที่แล้วมันบอกเองว่ามันจะมันแค่จะบอกมันเหมือนเป็นคนแค่บอกข้อมูลที่มันเกี่ยวกับโรงแรมนี้เท่านั้นถามไปนะใช่ไหมโอเคครับมา このホテルのことなら本当に何でもわかるのかもちろんです。私はナビゲーターですから。このホテル、何なんだここは本当に現実世界なのか違います。このホテルは実験段階のプログラム装置によって作られた仮想現実世界です。仮想現実世界分かりやすく説明しましょう。 オロキ、まあ、驚く必要はありません。ここは仮想現実世界ですからこの仮想現実世界を作っているプログラム装置はカムトゥルーと呼ばれています。このカムトゥルー装置に、被験者となる人物の脳を接続することでその記憶を元にした 仮想現実世界を構築することが可能となりますそれは死んだ人間の記憶からでももちろん可能ですさらにその装置に別の人物の脳を接続することでその人物の意識は仮想現実世界へと送られ被験者の記憶を追体験することができるようになりますふん簡単に言えば 仮想現実世界で被験者自身になれるのですゲームで言うプレイヤーにあたるこの人物をカムではでいまじゃ、oh. あもしかして俺って質問は後回しにさせてください 時間がありまっペナや被験者の記憶を追体験できるとはいえここはあくまで仮想現実世界であって被験者の実際の記憶そのものではありません記憶に存在しないものや空間会話などはプログラムによって保管されています ですので捜査員は実際の被験者の記憶とは違う行動を取ることもできるのですつまりこの世界は捜査員の選択によって様々に分岐していく記憶を超えた仮想現実世界なのですもともとこのカムトゥルー装置は脳の治療目的で開発され まだ実験段階だったのですが警察からの強い要望があり今回特別に捜査に使用することを許諾いたしました警察からの要望ただそこで予想外の事態が起きてしまいました現在カムトゥルーはハッキングによる妨害を受けていますハッキング何者かが外部からこの世界を壊そうとしているのです しかも、それは時間とともに進行しています。うん<あ>。本来であれば、カムトゥルー内に入った捜査員は、元の自分の記憶を保持したままのはず。ですが、今のあなたは、ハッキングによって記憶を消失させられ。本当の自分が何者か、わからない状態になっているようです。じゃあ。 俺の記憶喪失<に>って何だろう何だろうにだろう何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 だろの何だろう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 のだろう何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 のろう何だろう何だろうは あなたの意識を取り込んだまま外部との接続を遮断されますそうなればあなたは元の世界には戻れませんドレマセン。モドレテドエテ。ポーネマニア、ケイカパニア。ソノノホーゴゾンジノファナンダマエランディもイユー、イママシテイマシテイマシ あなたが死ぬ死ぬたぬたにに新たに新たに新たに新に浮かにでたあれたに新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 たで新たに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 新た世界たに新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 に新たにに ังหหายไปอออกจากที่นี่เร็วที่สุด ก็คือตอนที่เราตายอ่ะมันจะให้เลือกว่าเราเล่นต่อหรือจบซึ่งถ้าเราเลือกจบอ่ะคือเราเราจะได้ออกจากโลกแห่งนี้เลยโลกเสมือนจริงเข้าสู่โลกแห่งความเป็นจริงเลยคือเราเลือกได้แต่ถ้าเราเลือกเล่นต่อเราก็จะได้รู้อะไรบางอย่างดูเกี่ยวกับความทรงจําที่จะหายไป ก็ยังมีคำถามอยู่นะถ้าแล้วอยู um, ่ที่ไหนทำร ทำไมมีน้ำตาวะเฮ้ยเดี๋ยวอย่าบอกว่าคนนะ่ะอืมเฮ้ยอืม ถูกรัดคออางั้นแสดงว่าตายแล้วเหรอโอ้ไอภาพที่เราเห็นตอนเริ่มเกมครั้งแรกไง ถ้สังเกตดีๆอ่ะจะจะเห็นจะสังเกตเห็นนะครับไอตอนที่อยู่พาร์ทแรกเลยอ่ะตอนที่เริ่มเกมมันเลยมันจะมีเหมือนแฟลชแบ็กอ่ะช่วงหนึ่งมันจะมันจะโผล่มาเป็นระยะระยะที่เหมือนพู้หญิงโดนรักคออ่ะ <c oughs> เาแสดงว่านั่นนั่นนางเอกกวนนะ <c oughs> นั่นก็หมายความว่านางเอกในโลกจริงคือตายแล้ว

もう一度会いたかったから俺がこの世界でいくら何をしても君はもう戻らないここは現実世界じゃなくて仮想現実の世界だからだったらこれ以上ここにいて意味あるのか元の世界ではももあるかもしれないのにい。<noise> 君はももう死んでで助けることきないのにคุณย,ย,ย,ยังไม่ตายก็ได้ <c oughs> เฮ้ยตาเลือกเชียวลั่นไกลปืนกลับไปลั่นไกลปืนเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย,ย,ยไม่ลั่นไกลดีกว่าไม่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 มันมีทางออกเสมอเดี๋ยวก่อนใจเย็น เดี๋ยวก่อนชีวิตต้องเดินหน้าต่อไปดิเออต้องอยู่ให้ได้อกกืมแต่เราต้องอยู่ต่อไปอะไรทุกอย่างมีการสูญเสียตลอดแหละเฮ้ยใครมาวะ เฮ้ยใครวะเอ้าเดีいい๋ยวเอ้าเฮ้ยอะไรวะเอ้าวุ下下いい้ดเฮ้ยเอามาลากูไปเฉยเลยเฮ้ยเดี๋ยวอะไรของมึงเนี่ยไม่ใช่เดินอยู่ๆเดินมาฉีดยายาสลบให้เอ้าอะไรของมเนอะเย้ยงงเลย

そうだ君は治療のために薬を投薬されていてねはいだ<ら>症状は依然として重篤でひどい幻覚を引き起こしている幻覚どこからどこまでか君が見たり聞いたりしているものほとんど全てと言っていい 例えばここが仮想現実というのも君の妄想による幻覚だそれだけじゃない君が連続殺人犯というのも妄想で幸村茜なんて女性も存在していない今の君は現実と夢の区別がつかなくなっている

เหมือนหมอต้องการจะปิดบังอะไรสักอย่างหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ะ เหมือนต้องการปิดบังอะอรีบลุกขึ้นมาเลยมานอนเป็นผักเป็นปลาอย่างนี้ได้ไง โดนแฮกระบบนอนเปนใครกันแน่ กูตายแล้วอะไรวะตายช่ยเร็่ต่อดิเอา้านี่เราเลือกผิดเหรอเนี่ยเอา้าเอา้าเดี๋ยวสรุปกูต้องยิงตัวตายใช่ไหมเนี่ยเอาเมื่อกี้เราเลือกผิดเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดินกดไม่ทันเดี๋ยวเดินย้อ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 นอ๋อย้อนไม่ได้ด้วยชิบหายแล้วอ๋อถ้าเราไม่กดเลือกพระเอกมันจะไม่ยิงตัวตายสรุปเราเลือกผิดโอเคผมรู้แล้วไปไปไปมันมีกดนี่เลยนะกดย้อนย้อนไปย้อนมา กดกอได้โอเคเราตายนะครับผมเลือกผิดว่ะคือมันคาดดายากอะ่ะเออคือมันยากจริงว่ะมันต้องใช้จิตวิทยาคือเราไม่รู้ล่วงหน้าเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นอะ่ะ มันเดาไม่ได้อ่ะ